เฮ้ยอย่าบังอย่าบัง30แล้ว แมวเหมียว สับ ขวางทางเอา แมวเหมียวจ๋า แมวเหมียว โอ้โห ไปสิจ๊ะ เอา <laughs> ทำไงทีนี้เลทเลย getting late เลย โอ้ my god สับอะไรรอได้ไหมอารมณ์เสียเลยเออ เอา วางเลยได้ไหมเนี่ย เอาวางระเบิดแมวก็ยังไม่หนี เอ้ยแมว ขายอะไรดี นี่ นี่ แยม นี่เก็บไว้ก่อน สวยเลย ทำไงดี แมวขวางทาง เข้าบ้านไม่ได้ <laughs> เข้าเตียงไม่ได้ <laughs> เอออะไรเนี่ย เอ้า นี่คงต้องรอให้ผม อันนี้ก่อนใช่ไหม หลับในทุ่งในฟาร์ม ทุ่งหญ้า ทุ่งหญ้าบาเล่ ทุ่งหญ้า นั่นไง ตายแน่เลยไปนอนโรงพยาบาล Mining อ่ะเวล3